อยู่กับเกม Rise of Nation กับจักรวรรดิเยอรมันของเราซึ่งแล้วก็มีอิตาลีซึ่งยังไม่คืบหน้าสักเอ่อสักเท้าหนึ่งเลยส่วนญี่ปุ่นที่มีปัญหาภายในนะซึ่งเกาหลีญี่ปุ่นอาร์ม
อะไร
จัดการได้ไหมข้างบ้านมึงเลยเนี่ย
ไม่
เอ้ยไหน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 
ไม่มึงอ่าน มึง
เนี่ย
มึงลองอ่านเช็ดดูยูกิลองอ่านเช็ดดูลองอ่านเช็ดลองอ่านเช็ด
ฮะ
มึงลองอ่านเช็ดดู
อ่านแชทแล้ว
<laughs> โอ้
<laughs> มันมันแปลว่าอะไรวะ
เอ้ย มันยิ่งอ่านไม่ออกด้วยดิภาษาญี่ปุ่น
เขตเพื่อนกูรู้ว่ามึงอ่านภาษาสวัสดีครับผมชื่อเศรษฐัศเฮ้ยมึงญี่ปุ่นนะเฮ้ยมึงต้องเอนโดเอ้ยไม่ใช่ดิเอนโดนะมันตายไปแล้วอ่ะเอ่อนารุท่านจักรพรรดินารุฮิโตะ
มีสิน
เออก็ได้ท่านเศรษฐาทวีสินช่วยทำการยึดประเทศเพื่อนบ้านคุณเถอะที่ประกาศอิสรภาพจากคุณมาเนี่ย
ได้ครับแต่ผมจะออกเกม
อ้าว
What the fuck <laughs>
<laughs> เดี๋ยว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 ก่อนอื่นเลยซื้อขายของแป๊บนึงซึ่งกูขาดขาดเยอะเลยเนี่ยวะ
เจติฟายวอลโกเจติฟายวอลโก
โอ้โหมา
ประกาศสงคราม
มาถึงจะจิ
กู
จะติฟายเลยเหรออริมีอัม
แน่นอน
ประกาศสงครามกับประเทศตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
ช็อก เออเตรียมตัวกันเลยเพราะว่าอันนี้กูจะมาเป็นเออเจ้าพ่อซื้อของแป๊บนึงจะเป็นเสียใส่
เจ้าพ่อขายยาเจ้าพ่อขายยา
โอ้
ไอ้เหี้ย
เชียเอ้ย
กูลืมไปทำสงครามยังไง
คือไอ้
<laughs> ลืมแล้ว
ทำไม
เล่น
ฟอส
กูผลิต
ไปไม่กี่นาทีลืมหมด
ทำทำไมกูผลิตทหารไม่ได้วะ
ถ้าใครบุกจีนกูจะปัดป้องแล้วกูจะช่วยจีนทันทีเพราะกูซื้อของจากจีนอยู่
อ่าช่วยคิด
Make Make in China Make in China
ใครได้
ใช่
ใครได้ช่วยกูด้วยกูกำลังทำสงครามแต่กูลืมวิธีทำ
โอเค มึงจะบุกประเทศไหนสีเหลือง
ไอ้ประเทศข้างสีเหลืองนั่นแหละโอเครู้แล้ว
จำได้แล้วใช่ป่ะ
เฮ้ยทำไมทำไมกูบุกอันนี้ไม่ได้วะไอ้กูกูสร้างทหารไม่ได้
โอเค เอาไอ้เหี้ยลืมกด A เพื่อรับ
มึงไม่กด unit ล่ะ
ยืนยืนนี่
ลืมแล้ว
นะ
ยืนนี่ยืนนี่
ตอน
ไอ้อันดับแรกกดอันไหนก่อนวะ
พอจะ
ตอนนี้เยอรมันมีนี่มีทหารอยู่ประมาณสามแสนนายละแล้วก็จะเกณฑ์เพิ่มอีกหกหมื่น
เอ่อถามหน่อย
ฮะ อะไรนะจะจะเกเพิ่มอีกหกหมื่น
ถา
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออเกณฑ์อีกสามหมื่นนายแล้วกันก็คือมึงก็กดไปตรงเนี้ยเมืองของมันที่ธงซ้ายซ้ายของหน้าจอธงข้าศึกแล้วก็กด
กดเรียบร้อยแล้วมันขึ้นในนี้แล้วก็กดเพื่อเลือกไอ้ทรัพยากรทุกอย่างยังไงวะ
กด conquest พวกอันบนสุด
โอ้
Conquest
ก็คือการพิชิตแล้วก็กด justify war อันขวาล่าง
อันอัน
อืม
ยุ
ซ้ายล่างใช่ไหม
ก็คือ
yugi
ฮะ
yugi ตอนนี้กูเปิด auto click เอ่อเกณฑ์ทหารรัวๆเลยกูเปิด auto click อยู่
อย่า เดี๋ยวประเทศมึงจะประกาศอิสรภาพเดี๋ยว
กูตอนนี้กู
ล่าสุดคือ
เสียงเพลงในเกมก็ต้องปิดหน่อยนะ เพราะว่าโดนลิขสิทธิ์หลายคลิปมากเกี่ยวกับเกมนี้
แม่เสียเงิน
แต่ ไม่คนทำคลิปอะไม่เป็นไรแต่กูกูปิดแล้ว
อุ้ย
เออ
เสียแค่สามแสนเองโหละ
กูไม่ได้ปิดหรอกคนทำคลิปอะมีโอกาสเอียกูสะอึก
เออกรุงเบอร์ลิน เบอร์ลิน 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 เบอร์ลิน
กดอันไหนต่อแล้วเนี่ย
เออ รอ โอ้ทำไมปารีสมันมีประชากรเยอะกว่ากูวะ
โอเคประกาศสงคราม
ไม่กดอันไหนเพื่อเพื่อยืนยันเพื่อจะเอาไอ้ทรัพยากรวะ
เออ มึงรอประกาศสงครามก่อน
มันไม่ขึ้นเลย
โอเคกูต่อยกับเกาหลีเกาหลีใต้แล้วล่ะ
โอเค ตอนนี้จะทำอะไรต่อเนี่ย อ๋อ ลืม ลืมสร้างโรงงาน จะได้ขายทรัพยากรผลิตรถถังให้นานาประเทศเขา ซึ่งพวกเขาค่อนข้างจะหิวโหยกับการมีกองทัพ
แป๊บนึง
เอออันเมืองนี้กูสั่งโอเค steel
อะไรนะ steal steal เลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
โอ้โอ้ what the
ถ้าเกมนี้เป็นสายลับก็คงจะดีดิ
ยังไง
สร้าง aircraft ได้เลย
เอ็ม ไอ ซิก เอ็ม ไอ ซิก
เอ้ย กูถามหน่อยทำไมมึงยกพลขึ้นบก
ยึด
ทำไมมึงไม่เอาทหารไว้ตรงเกาหลีเหนือ
ไม่รู้
ระบุก มันจะ
ไม่รู้
เออ ช่างมัน
กดเลือกเพื่อให้มันขึ้นในนั้นยังไงได้วะ
อะไรวะ
ให้มันขึ้นเพื่อไอประกาศสงคราม
ประกาศสงคราม มึง Justify War เสร็จยัง
ยังเลยเออเดี๋ยวโอเคเลือกไอ้ conquest
โอเค ทหารสี่แสนห้าหมื่นนาย พร้อมรบ เออ
โอเคตอนนี้ตอนนี้กูกำลังต่อยเกาหลีเกาหลีใต้มันมันเลย
การวิจัยก็จะศึกษาเกี่ยวกับ เอ่อด้านอาวุธ
มะเร็งปอด
อาวุธของกองทัพนะ
มะเร็งปอด
อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงกำลังจะเกิดข่าวประประกาศสงคราม
เออ โอเค ต่อมา
อะไรเนี่ย
military โอ้ โอเค สะดุ้งหมดเลย โดยเรานั้นจะตั้งกลุ่มกองทัพว่า
ทำไมมัน
เออ first
สหพันธ์กาแล็กซี่
first of German
First of Canada
ยังไม่ขึ้นเลย
กองพันทหารราบที่หนึ่งของเยอรมนี
กองพันทหารสปาเกตตี้เยอรมนี
ซึ่งจะรีรีคือทุย recruit เออ โดย
แรคคูน
recruit
แรคคูน
recruit commander อย่าขัดดิ <laughs>
<laughs>
โดยมันจะมีเอออยู่หลายหน่วยนะ ก็คือจะมี General Commando แล้วก็ Group Captain ซึ่ง Group Captain นั้นจะเป็น Air Force ส่วน Commando จะเป็น Navy ส่วน Brigadier General จะเป็น Army Leader ก็คือกองทัพบก
ยูกิยูกิยูกิเรื่องหน่วยคอมโมโดดราก้อนนี่คืออะไรอะ
นะ Commando ฮะ
What the fuck
ดราก้อน
ฮะ
เย้มันคือตัวตะกรวด
แล้ว ดูแป๊บหนึ่งนะ
โอเค พร้อมทำสงคราม
เอ็กซ์ พี bonus บวก เก้าเปอร์เซ็นต์ Defense บวก สิบสาม Attack สิบสาม Defense สิบเอ็ด ก็คือต้องดูว่าคนไหนมัน Defense ดี แล้วก็ เอ็กซ์ พี bonus ดีด้วย แล้วก็ค่า Recruit ต่ำ อย่างเช่นเนี่ย ถ้าไปรบในป่าเนี่ย Jungle Attack จะบวกยี่สิบเก้า แล้วก็วิ่งเร็วด้วย สิบ อุ้ย คนนี้ดี คนนี้ดี เอา Hopman Adopt มา
อะไรนะมึงว่าอีกทีดิ
Hopman Hopman Adopt มันชื่ออย่างนี้
ฮัลโหล
ฮะ โอเคเห็น
คุณทำสงคราม
เห็นข่าวแล้วเพื่อน โดยวันนี้นั้น เออแป๊บนึงนะ ชิป assign group โอ้ย กดผิด <laughs> กดผิดเครื่องทหารเฉย เออ ไม่เป็นไร เอาเครื่องทหารมาอยู่แถวกรุงลิลลี่ ลิลลี่มา ลิลลี่
ทำไมกูไม่เห็นไอ้ทหารฝั่งนี้ผลิตเลยวะ
มันไม่ผลิตเพราะว่ามันเพิ่งโหลด save มันก็เลยทำให้ทหารทั่วโลกมันหายไปหมดเลย
อ๋อ
เราก็เลยจะไม่ต้องเจอการต่อสู้ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายเนาะ เพราะเราก็ต้องการการต่อสู้
เราต้องการสงคราม
สงครามที่มีทหารปะทะทหาร ฮะ I need more bullet เชี่ยอะไรอะ
อ่ะฮะ
อ่ะ ซึ่งเกาหลี ญี่ปุ่นน่าจะบุกเกาหลีง่ายๆแหละ เพราะว่าไม่มีทหาร จีนก็น่าจะบุกง่ายๆแหละ เพราะไม่มีทหาร ซึ่ง
ไม่มีสห
เออ <laughs> ไม่มีสหอก็มาว่ะ
สหเป็นแม่ทัพในการดำเนินการบุกรุก
เออ ชึบ กองนี้ก็ย้ายมานี่
กู กูยูกิกูจะบุกกูจะบุกเกาหลีใต้เพราะว่าไม่มันไม่แจก
ฮะ
Solo Leveling ฟรีให้กูเล่มหนึ่ง
What <laughs> บุกเป็นการประกาศสงครามที่เชี่ยที่สุดที่เคยเจอมาเลย
อะไรอะก็มันไม่ขาย Solo Leveling เล่มหนึ่งให้กูอะ
โอ้ อิตาลีจะชนะแล้วนี่ เฮ้ย ใครจะซื้อ
ไม่ซื้อ
โอเค ก็ไม่ขาย ใครจะซื้ออะไรรถถังบ้าง
มีมีอะไรหัวลบนิวเคลียร์ไหม
เออกำลังผลิต แต่มึง
ชนะเรียบร้อย
โอเค มึงกดไปที่ธงข้าศึก เออระหว่างนี้ทุกเพื่อนเพื่อนบ้านเขาเริ่มประกาศสงครามกันแล้วเราเตรียมประกาศสงครามใส่ประเทศที่เป็นคู่อริเรามาเนิ่นนานเป็นร้อยกว่าปี
อิตาลี
บ้าแล้วพันธมิตร
What the
<laughs> ซึ่งเขาเป็นประเทศที่เป็นหมู่เป็นเกาะกลางทะเลอยู่ติดแผ่นดินใหญ่
กดอันไหนต่อว่าเพื่อจะไอ
แล้วก็มึงเห็นเขาว่าไอ้ปุ่มมุมขวาล่างไหม
ไอ เห็น
นั่นแหละกดเข้าไป แล้วมึงเห็น
โอเคปรับเป็นเป็นยี่สิบหรือห้าเปอร์เซ็นต์วะ
ยี่สิบไปเลย ทั้งสองอันเลย
โอเค
แล้วก็มึงกดอันบนด้วยนะมันจะมีอยู่สามช่องใช่ป่ะมึงกดสามช่องนั่นเลยให้เป็นสีเขียว
ยูกิดูมึงดูที่ประเทศเกาหลีใต้ไม่ขาย Solo Leveling เล่มหนึ่งให้กู
<laughs> ไม่ขาย
ไอ
Solo Leveling
ไอยังไงต่อ
แล้วก็มึงก็กด confirm ขวาล่าง
confirm แล้วทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้นคำว่า confirm อ่ะ
แชร์หน้าจอให้ดูหน่อย
อ้า
มันเขียนมันเขียนว่าไอ
ยูกิ ยูกิ
อะไรวะ
ยูกิ
หืม
จังหวัดที่คนเขียน Solo Leveling โดนกูยึดเลยไอ้เหี้ย
ที่ไหน
จำไม่ได้แล้วมันชื่อว่าเซียสักอย่างอะไรลืมวะ อ๋อนี่นี่ชงจูชงจู
เซจู
เออนั่นแหละไอ้เหี้ยกูยึดเรียบร้อย
ก็นี่ไงเกาะที่เกาะที่กูบอกที่กูทะเลาะกับมึงวันนั้นอะ
นี่แหละโดนกูยึดแล้วข้อหาไปขาย Solo Leveling เล่มหนึ่งให้กู
<laughs>
ไอ
มึงยึดยัง
เนี่ยมันขึ้นเนี่ยกูรอจะทำไอ้เนี่ยอยู่
โอเค
ทำไมต้องขาย Solo Leveling ไม่งั้นจะไม่มีประเทศเกาหลี
กดกดอันนี้
โอเค
สิ่งที่ขึ้น
กดนั่นเลยกดคลิกสองครั้ง
ยูกิ ยูกิสิ่งที่เรียกว่าประเทศเกาหลีในญี่ปุ่นคือยูกิยูกิ
โอเคจบละ เนี่ยมึงได้ดินแดนส่วนนี้ไปแล้วแต่อาจจะเกณฑ์ทหารไม่ได้นะเพราะว่ามันหัวร้อนอยู่
รอประชาชนให้นั่นก่อน
ให้มันหัวเย็นลงหน่อย เฮ้ยเหลือแค่กรุงโซลแล้วกับออกเซจูเมืองเดียวที่ยังยึดไม่ได้ซึ่งฐานมึงจะตายหาหมดแล้วสิบสองกองนั้นอะ
ไม่ตาย รู้ได้ไงว่ามันจะตายโอ้
ขอ ขอทหารกูไปนู้นก่อนแป๊บนึงไปเข้าไปเอาเสบียงก่อนแป๊บ
ไม่ตายหรอก
เสบียง มันก็มีเสบียงให้ตลอดถ้าเรายึดได้แล้ว
อ๋อไอ้เนี่ยไอ้ตรงนี้เดี๋ยวขอยึดสักทีมันขัดตากูพี่
จริง ไอซานมาริโนใช่ไหม
ใช่มันอยู่ประเทศกูยัง ไอ้นี่เลย
คุณเรียกของมันของพันที่สี่สิบหกคนกำลังมุ่งหน้าไปทางล่าง
เดี๋ยว เตรียมตัวบุกโมนาโกด้วยประเทศเล็กๆอยู่ตรงปารีสเอ้ย
อะไรนะ
โมนาโกอ่ะมันจะเป็นประเทศเล็กๆติดชายแดน
อ๋อโมนา
อิตาลีฝรั่งเศสอ่ะ
โมนาลิซาใช่ไหมโมนาลิซาใช่ไหมโอเค
เออโมนาโก
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไหนโมนาลิซาวะไม่เห็นเจอเลย
อ๋อ
ในปารีสแล้วปารีสอยู่ไหนวะ
อืม มึงดูชายแดน ฝั่งตอนใต้อะที่ติดกับอิตาลีกับฝรั่งเศสอะ มันจะมีเมืองเมืองนึงที่เป็นดาวอะเป็นสีม่วงๆนั่นแหละคือโมนาโก
ช่างแม่งเถอะ
ประเทศเล็กๆประเทศเล็กๆแต่โคตรรวย
ไหนว่าโมนาลิซา
โอเคพร้อมทำสงคราม
ไหนโมนาลิซาวะหาไม่เจอ ไหนโมนาลิซาวะ
เกณฑ์ทหารเพิ่มสัก
หนึ่งพันล้านคน
สามหมื่นคน เฮ้ยไหนๆก็มีชิ้นส่วนรถถังละเกณฑ์รถถังมั่ง
โอ้เนี่ยกูได้เกาหลีใต้ละ
เยี่ยมเก่งมากเพื่อน
กูจบกูจบสงครามแล้วนึง
ที่นี่ลักเซมเบิร์กใช่ไหมโอเค
แล้วเรากูจบสงครามเฮ้ย
เราจะเล่นแบบนี้จนกว่าพวกเราจะรบกันเอง
กูกดผิด
เอ่อ ตัดเป็นตอนได้ปะ
ได้
เมื่อกี้กูกดผิด
<laughs> เอาเอางี้แล้วกันเดี๋ยวมึงค่อยบุกใหม่
อ่าไอญี่ปุ่นอยู่ตรงไหนแล้ว
มึงหันมาทางขวา
เนี่ยกูมาอยู่ตรงขวาแล้ว
ตรงสีประเทศสีชมพูอ่ะ
สีชมพูเนี่ย
อืม ซึ่งน่าสงสารว่ะ มึงระหว่างเนี้ยระหว่างมึงรอบุกเกาหลีรอบใหม่อ่ะมึงมาจัดการเวียดนามที่มึงเพิ่งยึดไปได้ไหม
ทำไม
ไม่กูจะบุกเกาหลีใต้ต่อเพื่อ Solo Leveling
<laughs>
<laughs> ไอ้มันไม่ประกาศสงครามอีกว่ะไอ้ประเทศนี้
มึงรอ
เฮ้ยกูประกาศสงครามไม่ได้
เมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วแล้วมันมันไม่นั่นอ่ะ
มึงปะ
เฮ้ย
บุกไปเลย
เออ
ทำไมกูบุกเกาหลี
มันไม่มัน
ทำไมกูบุกเกาหลีไม่ได้วะ
ก็มึงยังติดทรูธมันอยู่
อะไรคือทรูธ
ก็คือสนธิสัญญาไม่รุกรานช่วงหนึ่ง
กูฉีกสัญญาเลยเอาไปฉีกโทรรัฐมนตรีเกาหลีใต้เลย
มันไอ้นี่อยู่เลยอะเนี่ยกู บอกว่าทำสงครามเรียบร้อย
เท่เหรอวะ
อ๋อนี่ไงกูเห็น
อ๋ออันนี้ประเทศ
อ้อ
กูเห็นละ โมนาโก
กูเจอ Cambodia ละ
โมนาโกระเบิดยังน่าจะระเบิดแล้วมั้ง โอเคระเบิดละ
นี่
โอเค กูเตรียมเปิด auto click ละ
โอเค
อยู่กูเปิด auto click ละ
เรียบร้อย
โอเคโมนาโกแพ้ละ
อ้าวปิดทีวีปิดทีวี
สงครามแรกของคลิปนะครับผมซึ่ง โอเคสามสามหมื่นคนนี่ก็ไปช่วยกองทัพหลักที่อังกฤษแล้วกันนะ
ฮะ
อิตาลีนนท์
ฮะ
No.
มึงมาดูอังกฤษประเทศทางตอนเหนือของกู เห็นทหารกูไหม
โอเค เออ
<laughs> กูมีไฟเอ้ากูสร้าง fighter ตอนไหนวะ
อ่า Street Fighter เหรอ
ใช่ Street Fighter
What the โอเค
อ๋อ ดีเทลวอลไม่ได้เดสลาวอลกู
ประเทศกูรวย ประเทศกูรวยกูมีตังค์เป็นพันล้านละ ขอบคุณมาก
เอ่อ กูอยากบุกไอ้ไอ้ประเทศข้างล่างอะสีฟ้า
เออมึงบุกสีชมพูต่อดิยุโรปพื้นที่นี้กูให้
เนาะ
ยุโรปฮะ
สีชมพูขวามือมึงอะ
อ๋อ
กูกูจะเป็นจักรวรรดิญี่ปุ่นได้ไงนะกูจะเป็นจักรวรรดิญี่ปุ่นได้ไง
มึงก็ยึดเกาหลีใต้ได้เวียดนาม ลาวกัมพูชาพม่า
ไอเป็น
มาเลบรูไนอินโด
ไอ้ธงจะเป็นรูปบวกแบบนี้เหรอ
ปาปัว อ่ะ
ธงจะเป็นรูปบวกแบบนี้เลยเหรอ
ก็เนี่ยไอประเทศสีชมพูอะที่เป็นเหมือนแบบมีประเทศขั้นกลางอะที่เป็นแยกสองฉากอะไอยสองแฉกอะ
เออใช่เหรอ
ประเทศอะไรสีสีชมพูเข้มหรือสีม่วงวะ
โอเค กูต้องนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี
สีชมพูสีชมพู
้
ชมพู
โอเค
อ๋อ
กูเข้าใจละ
เนี่ยเจอแล้ว
กูควรบุกอะไรต่อดีวะกูควรบุก ฟิลิปปินส์เหรอเอ้ยฟิลิปปินส์ได้แล้ว
ฟิลิปปินส์ได้แล้ว
ไอไอตรงตรง หรือว่าเป็นไอเป็นรูปบวกตรงกลางหรืออะไรวะ
กูบุกเวียดนามต่อดีกว่า
บอกตรงกลางไหนวะ
ไอประเทศที่อยู่ตรงเนี้ยสีม่วงอ่ะ
ไม่ใช่ขอบขอบด้านนอกอะ
ขอบขอบ
ยูกิกูกูเตรียมบุกเวียดนามอะ
ขอบขอบด้านนอก
อ๋อบุกเวียดนามที่เหลือใช่ป่ะ
เออเออเออที่มันประกาศอิสรภาพ
อ๋อ
ขอบขอบด้านนอก ตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะบุกเกาหลีใต้เป็นอย่างสุดท้ายกูต้องให้อาจารย์เขียนจบก่อนแล้วกูค่อยไปบุกไปบุก
ข้างไอจุดที่กูยึดไปแล้วเปล่าวะ
เออฮะ
ใช่อะ โอเค ยุโรปอันนี้อะไรวะ ไม่ใช่ยุโรปประเทศอะไรแป๊บนึง
ฮะ
กูรอให้อาจารย์เขียน Solo Leveling จบก่อนให้
เกิดอะไรขึ้น
เอาแล้วใคร
จบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ประเทศอะไรเนี่ยเอาเครื่องบินมานี่อ่ะอ๋อมึงเหรอ
ใช่ เถิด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 
อ๋อกูเห็นกูเจอประเทศมึงละ
เกิดอะไรขึ้นนะ
ประเทศขี้ไก่เหี้ย
ฮะประเทศกูเกิดคอร์รัปชัน เฮ้ยอุตส่าห์บริหารประเทศซะดีคอร์รัปชันคอร์รัปชันอะไรไม่รู้จัก
รู้จักแต่คอมพิวเตอร์
ใช่
ไอประเทศเอาเอาประเทศไหนดีวะไอ้เหี้ย <laughs> กูกู
ประเทศไทยประเทศไทย
ไอ้สายแม่งกูต้องข้ามชายแดนไอ้เหี้ย
เอาสิ นนท์รวมกันบุกไหม
เหรอ
รวมกันรบไหม
ได้
กูบุกเวียดนามอยู่
กูจะบุกฟิลิปไอ้ยกูจะมึงเห็นประเทศสีม่วงๆบนหัวมึงไหม
ส่ง เห็น
ไอ้เสือม่วงเสือม่วง
สวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นธงเป็นรูปบอกอะสีชมพูเอ้ย
เห็นแล้ว
สีแดง อ๋อ
เนี่ยกูกูดูตั้งนานแล้วสวิตเซอร์แลนด์
อ๋อกูบอกขวามือมึง ประเทศตรง
อ๋อ
ด้านล่างที่มึงเพิ่งยึดไปอะ หน้ามึงบุกตรงนั้นอะ
อ๋อ ขวามือเหรอ
เออฮะซึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอน
กูยังไม่ได้ประกาศสงครามเลย
ตอนนี้กูต้องเตรียมพร้อมรบละเพราะว่ากูนั้นถ้าจะบุกสวิตเซอร์แลนด์นั้น
こんにちは
ถ้า
こんにちは。お前はムセナトウィシント。
ถ้ากูจะบุกสวิตเซอร์แลนด์นั้นต้องใช้ฐานราบเท่านั้นเพราะมันเป็นภูเขาล้วน
แล้วทำไมไม่ใช่ทหารภูเขาอ่ะ
ประเทศอะไรเนี่ยดินแดนสีแดง
สีแดงตรงไหน
ประเทศอะไรอ่ะ ตรงเนี้ยสีแดงอ่ะ
แป๊บนึงนะนั่นตุรกี
ตุรกีอ่ะ
นนยาเดี๋ยวจะไม่มีคนทำเคบับกับไอติมที่เขากวนส้นตีนมึงอ่ะบ่อยๆอ่ะ
What the
<laughs> ทำไมมึงไม่เอาทหารออกจากเซจูวะ ตั้งห้าแสนกว่าคน
เซจู
อ๋อให้อาจารย์เขียนไปไปไปคุมเขาให้เขาเขียนเสร็จ
อาอาม แล้วมึงทำไมไม่เอาทหารตรงนี้อีกหกแสนคนมาช่วยบุก เวียดนามที่มีทหารบุกแค่แสนสองเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้
เอาไปเสริมทั้งหมดเลย มึงจะได้บุกแบบง่าย
ไม่บอก อืมยังก็ไม่บุก
เอ้ย ประเทศญี่ปุ่นส่งเมะมาให้ดูหน่อยดิ
ๆ <laughs> เอออิตาลีอยากมีรถถังไหมเดี๋ยวกูขายชิ้นส่วนรถถังให้
ได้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 
โซโล
เอออ่ะอิตาลีกูขายเศษรถถังให้แล้วกัน steel
กด
กดไอ้เคปอะโอเคเดี๋ยวส่งเศษเหล็กไปให้ด้วย
ได้
เศษขยะ
What the เหี้ยมึงเรียกแบบนั้นเลยเหี้ย
<laughs> พอดีให้ไปประกอบรถถังเล่น เป็นเล่นๆนะเล่นๆนะประกอบรถถังเล่น
เออเดี๋ยวกูก็ไปทำสงครามเอประเทศข้างล่าง
มึงรี
เดี๋ยว
มึงรีไซเคิลจากขยะเป็นรถถังเนี่ยนะ
กูรีไซเคิลเพื่อน กูจากรีรีไซเคิลจากเอเศษขยะมาเป็นรถถังเอง
โอเคคอร์รัปชันกูหายไปละ
นี่นี่คนเขียนชื่อว่าชูกงเว้ย Solo Leveling คนเขียน
เออฮะ
ชูกง
เออ เอ๊ะแถวญี่ปุ่นนี่มีอะไรมาใหม่มั่งวะ
ทำไมไป ประชาชนทำไมมันเกลียดเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันพิมพ์ที่ไหนวะมันพิมพ์ที่เออ
เออจ่ายเกี่ยวกับค่างบ
ไม่ใช่